สวัสดีครับทุกท่านครับ เมนูมื้อเช้าวันนี้นะครับ ก็เป็นเมนู เส้นหมี่นะครับ เส้นหมี่ลูกชิ้นเนื้อนะครับ ก็มีเนื้อเปื่อยนะครับ เป็นเนื้อตุ๋นนะครับ แล้วก็ลูกชิ้น แล้วก็เติมถั่วเติมพริกนะครับ แล้วก็เติมน้ำส้ม เติมน้ำปลานะครับก่อนนะครับ แล้วก็เติมน้ำส้มนะครับ หลังจากนั้นเราก็เติมซอสพริกศรีราชาลงไปนะครับ นี่ก็คนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ชิมน้ำก่อนนะครับ พอรสชาติโอเคเราก็เติมใบโหระพาลงไปนะครับ แล้วเราก็ตักทานนะครับ โดยใช้ตะเกียบนะครับ คีบเส้นขึ้นมานะครับ แล้วก็เนื้อเปื่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อเปื่อยติดมันนะครับ ส่วนอีกเมนูหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นกะเพราเนื้อไข่ดาวนะครับ เป็นกะเพราถาดนะครับ สีสันน่าทานนะครับ แล้วก็เติมพริกน้ำปลาลงไปหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ทีนี้เราไปดูไข่กันนะครับว่าเยิ้มๆไหมนะครับ ก็เยิ้มนิดนึงนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ดูคลิปจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ ขอบคุณครับ